ดีใจพวกเรามา ไหนน้องพงษ์ น้องสิทธิ์เข้ามาใกล้ๆ เอามาให้ครบมาข้างหน้านี่มาคนเก่งทั้งหลายมาข้างหน้านี่น้องเฟิร์นน้องผิงด้วยมา
วันนั้นน้องฟางค่ะ
น้องฟางมา
ไปน้องชุบอีกเข้าไปทั้งตรงใกล้ๆไป
ตอนนี้ โควิดเราต้องเรียนออนไลน์หรือทำงานออนไลน์ต้องอยู่บ้านกันใช่ป่ะ เวลาอยู่บ้านนะหลักมันง่ายมากเลย อย่าโวยวายอย่าวู่วาม เข้าใจไหม เมื่อก่อนต่างคนต่างต้องไปทำนู่นทำนี่มากมายข้างนอกแล้วถึงเวลามาอยู่บ้านในเวลามันแป๊บเดียว ทีนี้ มันไม่เหมือนตอนเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กเราจะเล่นซนยังไงก็ได้สนุกยังไงก็ได้ตอนนี้โตแล้วพอมาอยู่บ้านเนี่ยแต่ละคนก็มีความเครียดของงานที่มันทำที่บ้านมีความเครียดของการเรียนแล้วทีนี้บางทีเราขาดสติ พอเราขาดสติปั๊บรู้ไหมว่าคนที่รักที่เป็นห่วงเราทั้งหลายคือทุกคนเลยไม่ใช่เฉพาะคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ตาม บางทีหนูเป็นพี่ หนูอะไรขึ้นมาน้องก็สะเทือน หนูเป็นน้องหนูอะไรขึ้นมาพี่ก็สะเทือน อย่างเนี้ยเข้าใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีสติให้ดี ต้องรู้จักว่า ใจเขาใจเรา แล้วก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะพวกหนูทั้งหลายเป็นคนเก่งจริงๆไม่ใช่แกล้งยกยอหรอกเป็นคนเก่ง แต่ฟังให้ดีนะ คนเก่งมีสิ่งต้องระวังสองอย่าง อย่างแรก คือระวังความทะนงตน ความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป อันนี้ มันจะกลายเป็น คนเก่งที่ไม่น่ารัก คนเก่งที่ไม่มีเสน่ห์ รู้ไหม คนเก่งถ้าหากว่ารู้เท่าทันอารมณ์มีสติเห็นชัด อ๋ออันนี้เราไม่ชอบเราก็อย่าทำ เราไม่ชอบอันเนี้ยคนอื่นเขาทำอันนี้มาเราไม่ชอบเราเคยกระทบแล้วกระทบที่ใจ เราก็ไม่ทำอย่างนี้กับคนอื่น ฟังออกเปล่านาน ก็จะกลายเป็นคนเก่งที่มีสติ มีปัญญาที่สำคัญนะ เป็นคนเก่งที่มีศิลปะ คนเก่งขาดศิลปะไม่ได้นะไม่งั้นทำงานใหญ่ไม่ได้ ถ้าในพี่น้องในพ่อแม่ในครอบครัวเนี่ย เรายังไม่ถนอมน้ำใจกัน เรายังไม่ระมัดระวัง คนข้างนอกหรืองานใหญ่อื่นๆภายภาคหน้า มันเสียหายได้เยอะเลย และยิ่งคนในครอบครัวคนที่อยู่ด้วยกันตอนนี้คือทุกบ้านอยู่บ้านกันหมด ก็คิดว่าเราไว้ใจกันเราเชื่อใจความรักความเชื่อใจเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราจะระเบิดยังไงก็ได้ ระเบิดไประเบิดมาโอ้โห เดี๋ยวเป็นไฟบรรลัยกันไม่เอา ไม่เอา แล้วยิ่งเห็นน้องร้อนมาหรือพี่ร้อนมา อีกคนต้องช่วยเป็นน้ำดับไฟทันที ต้องมีศิลปะหน่อย พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านเน้นเลยนะ ท่านไม่ได้พูดเรื่องสติกับปัญญาอย่างเดียวนะในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าเน้นเรื่องการมีศิลปะมาก เพราะแต่ละคนเหตุปัจจัยไม่เหมือนกันแต่ละคนอาจจะไปเจอความเครียดจากเรื่องนั้นเรื่องนี้มาไม่เหมือนกัน หรือมีอะไรในใจที่ค้างค้างอยู่มีตะกอนขุ่นอยู่ไม่เหมือนกันพระพุทธเจ้าจะเน้นมากเลยเรื่องความมีศิลปะ แล้วทุกคนมนุษย์ทุกคนมีศิลปะอยู่แล้วในตัว เข้าใจไหมข้อหนึ่งนะคนเก่งต้องระวังนะเรื่องความทะนงตนความเชื่อมั่นมากเกินไป ชูบิเข้าใจไหมครับ ชูบิรู้จัก ความมั่นใจในตัวเองไหม
เต็มร้อยค่ะ
เต็มร้อยแต่ไม่รู้คืออะไร <laughs> เต็มร้อยแต่ไม่ทราบคืออะไร <laughs> ชูบิต้อง มีความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะครับ ชูบิก็จะเป็นคนเก่งที่น่ารักด้วยรู้เรื่องเปล่าลูก เดี๋ยวให้ทางนี้อธิบายต่อ
ถึงเที่ยงไหมคะ พยายามแล้ว
ส่วนข้อ2คนเก่งนะ ให้ระวัง คนริษยา เมื่อเราเก่งเนี่ย คนที่เขาหมั่นไส้มันมี คนที่เขาคิดร้ายมัน มีทั้งคนรักคนชังใช่ไหมในโลก วิธีแก้อันเดียวเหมือนเดิมเลยเหมือนข้อแรกความอ่อนน้อมถ่อมตน จะกลายเป็นคนเก่งที่ละมุนละไม คนเก่งที่พร้อมจะยกความดีทั้งหลายให้กับคนอื่น ยกตัวอย่างสมมติหนูประสบความสำเร็จอะไรขึ้นมาเมื่อกี้ที่ว่าสอบได้รางวัลนั้น งานสำเร็จอย่างนี้ ให้หนูยกความดีนั้นให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้กับคุณครูหรือพี่น้องที่ ให้ทุกอย่างรอบตัวเราหล่อหลอมมาจนเป็นเรา เข้าใจหรือเปล่า หรือแม้แต่ที่ทำงานนั้นที่โรงเรียนนั้นมหาวิทยาลัยนั้น ยกความดีให้กับคนรอบข้างทั้งหลาย จากคนเก่งที่กำลังดูว่าน่าจะเด่น ทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย คนเก่งที่กำลังจะเด่นขึ้นมากลายเป็นโลโปรไฟล์กลายเป็นลงสู่แผ่นดิน คือให้ความดีกับคนทั้งหลายเหมือนแผ่นดิน เชื่อไหมว่าในบรรดาธาตุทั้งปวงนะดินน้ำลมไฟ แผ่นดินไม่ใช่ก้อยนะ น้ำเนี่ยยังอยู่บนแผ่นดินเลย ใต้แม่น้ำใต้ทะเลเป็นดินไหม ใช่ป่ะ แผ่นดินรองรับทั้งหมดเลยนะในแผ่นดินมีอากาศมีพวก อะไรตั้งหลายอย่างดินน้ำลมไฟเนี่ยรวมอยู่ในแผ่นดินทั้งหมดเลยพิจารณาให้ดีเถอะแม่พระธรณีเนี่ยคลุมทั้งหมด เป็นแม่แห่งธาตุเลยในแผ่นดินมีอุณหภูมิไหม อุณหภูมิในแผ่นดินนั่นแหละธาตุไฟ ในแผ่นดินมีความชื้นไหม ใต้แม่น้ำใต้มหาสมุทรเห็นไหม ยิ่งชัดเลยในแผ่นดินก็มีธาตุน้ำ ในแผ่นดินมีช่องว่างไหม นั่นแหละเห็นไหมธาตุลมอากาศทั้งหลายใช่ป่ะ แม่แห่งธาตุคือแผ่นดินเพราะนั้นให้พวกหนูหนูนี่ระลึกถึงพระแม่ธรณี พลังแห่งแผ่นดิน ความอ่อนน้อมถ่อมตนและความมีศิลปะในนี้นะ หนูจะชนะและปลดล็อกทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความทะนงตนเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องป้องกันคนริษยาคิดปองร้าย เข้าใจหรือเปล่า แล้วขณะที่เราลงมาเป็นแผ่นดิน มีความอ่อนน้อมถ่อมตนระลึกถึงบุญคุณของผู้อื่น พึ่งพาอาศัยกันระลึกถึงบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ระลึกถึงบุญคุณพี่แต่ละคนน้องแต่ละคน ระลึกถึงบุญคุณเจ้าหลานตัวน้อยใช่ป่ะระลึกถึงบุญคุณเจ้าหลานตัวน้อยด้วยใช่ป่ะลูก อ้าวเนี่ยเขาสร้างความสดใสสร้าง
ใช่ค่ะ
ความสุขให้กับทุกคนเลยนะสร้างความสุขให้กับทุกคนเลย ด้วยความน่ารักของเขา แม้บางทีจะมีให้เราได้ปวดหัวบ้าง <laughs> ก็เป็นการลับสมองประลองปัญญากัน เห็นบุญคุณของเสี่ยวเซียนด้วยนี่ นั้นเราก็จะมีความ สุขมากเลยและไม่ใช่ความสุขเฉพาะเราคนเดียว มันเป็นความสุขที่กลมกล่อมหมดทุกคนเลย เข้าใจไหม นี่สำคัญมากนะเรื่องนี้ พวกหนูหนูเก่งอยู่แล้วพวกลูกๆทั้งหลายเก่งอยู่แล้ว ขาดศิลปะนิดนึง ขาดความอ่อนน้อมเพิ่มไปหน่อย แล้วขาด ความที่ แบ่งให้ทุกคนเป็นผู้มีส่วนแห่งความสำเร็จ เท่านั้นเอง รับรองว่าอยู่ไหนมนุษย์ก็รัก ทำอะไรเทวดาก็อนุโมทนาอวยชัยให้พรตลอดเวลาเลย ชูบิเข้าใจไหมลูก ลูกๆเวลาที่เราอยากจะทำน้ำให้เสียมันง่ายนะ จริงหรือเปล่า อยากทำน้ำดีให้กลายเป็นน้ำเสียง่ายจะตายสารพัดวิธีเลย แต่เวลาพวกลูกๆอยากจะทำน้ำเสียให้มันกลับมาเป็นน้ำดี มันยากนะมันหลายขั้นตอนนะ จริงป่ะ นี่ หนึ่งลูกต้องรักษาความดีในตนด้วย และสองต้องช่วยกันรักษาความดีซึ่งกันและกัน เข้าใจปริศนาไหม ไปพิจารณาเรื่องนี้ให้ดีนะ ทำน้ำดีให้เป็นน้ำเสียง่ายนิดเดียว แต่การที่จะย้อนกัน ทำน้ำเสียให้กลับคืนมาเป็นน้ำดีมันยาก ต้องให้กำลังใจกัน ส่งเสริมความดีกัน แล้วก็อุปถัมภ์ช่วยเหลือกัน เหมือนเวลาสอบที่รวมกันเราอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็ดีงามดีงาม มีความสุข เพราะว่า อาจารย์วินัยกุลกอบเกียรติ และครอบครัวกุลกอบเกียรติ ประธานมูลนิธิอเนกกุศลศาลาวิหารเซียน มาเยี่ยม มาทำบุญ คือรักกันผูกพันกันกับครอบครัวนี้มาก พอเห็นพวกเราแล้วก็มีความสุขมาก คุณพ่อคุณแม่ถวายไว้ให้เป็นลูกที่นี่ทุกท่านเลย
หลานด้วยค่ะท่านขา
ถวายจนถึงชูบิเลย เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่รวมทั้ง เราด้วยก็ต้องเต็มที่ที่จะคุ้มครองดูแลป้องกันทุกอย่าง เพราะว่า เป็นห่วงพวกเราในหลายๆอย่าง อันดับแรกก็ ให้ธรรมะไปคู่กับ วิชาที่พวกเรามีอยู่แล้ว อันดับที่สองถ้าพวกเรามีอะไรขาดเหลือตกหล่นให้มาบอก อะไรที่เราช่วยได้ก็ช่วยทันที อันนี้ไม่ต้องห่วงเลย ให้มาแจ้งเลย อะไรที่ขยับได้จะขยับทันที รู้เรื่องไหมชูบิ นะลูกนะ ชูบิเข้าใจหรือเปล่า เพราะอะไรทราบไหมท่านทั้งหลาย เพราะครอบครัวกุลกอบเกียรติ มีพระคุณต่อประเทศชาติ เพราะครอบครัวกุลกอบเกียรติมีพระคุณต่อประเทศชาติ อยู่เบื้องหลังอะไรหลายอย่างมาก เราจึงมีความผูกพันแล้วก็รู้สึกถึงพลังแห่งความดีของครอบครัวนี้มาก ตั้งแต่ ท่านเซียนสง่ามาถึงเซียนตัน คุณเรและพวกเราทั้งหลาย แล้วแต่ละคนก็เป็นเซียนมาเกิดทั้งนั้น และจะได้เป็นผู้ที่ช่วยชาติช่วยแผ่นดินทั้งปวง เนาะชูบิเนาะ ต่อไปหนูต้อง ช่วยชาติช่วยศาสนาช่วยสถาบันพระมหากษัตริย์นะลูก รู้เรื่องหรือเปล่า น่าอนุโมทนากับพวกเรา น่าอนุโมทนาในคุณงามความดีของเซียนตันและคุณเร อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบว่าของจริงกับของปลอมมันต่างกันมากนะ ของจริงกับของปลอมนี่มันต่างกันมากๆเลย ยกตัวอย่างว่า สินแสทั้งหลายนี่โอ้โหเก็บเงิน หรือว่า เป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีมากมาย จะเรียนให้ทราบว่าเซียนสง่าก็ดีเซียนตันก็ดี เป็นกฎ คุณธรรมเลย มีแต่ช่วยกับช่วยแล้วก็ไม่รับซองไม่รับเงินทองทั้งนั้นเนี่ยคิดดูสิ เพียงแต่ต้องเคารพในพิธีกรรมเคารพในการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องทำพิธีที่ ทำบุญยังไงเชิญยังไงเรียนเชิญยังไง สืบทอดวิชาจากคุณพ่อ ซึ่งถามว่าวิชานี้ ได้มาอย่างไร พูดยากได้มาจากธรรมชาติ ได้มาจากธรรมชาติ ได้มาจากกำลังของจิตที่ฝึกจิตดีแล้วมีคุณมหาศาลได้มาจากธรรมชาติคำว่าธรรมชาตินี่รวมทุกสิ่ง ทั้งเบื้องล่างเบื้องกลางเบื้องบน ทั้งหมดเลย จะว่าเป็นวิทยาศาสตร์ ในสถานที่ในพลังต่างๆก็ใช่ จะว่าเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตก็ใช่ แล้วก็มีผลด้วยมีผลจริงๆอย่างน่าอัศจรรย์หลายเรื่อง ก็ยังเคยคุย เพราะว่าเซียนตันก็ไม่อยากรับวิชานี้แต่ฟ้ากำหนด เราก็บอกทางนี้เหมือนกันทางนี้ยังไงผมก็ไม่เอาเราบอกเดี๋ยวถึงเวลาก็หนีไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ของบางอย่างนะ มันฝืนไม่ได้ อยากจะไปซ้ายเนี่ยชอบใจซ้ายชอบใจสยามอยากไปสยาม แต่ฟ้าลิขิตแล้วต้องมาวัดป่าธรรมคีรี <laughs> ก็ต้องพับโครงการสยามไป <laughs> ลักษณะนั้น เนี่ยเป็นมงคลธรรมะหล่อหลอม โดยพลังธรรมชาติพื้นฐานจากครอบครัว คุณธรรมจากครอบครัวแล้วพระพุทธศาสนาส่องแสงธรรมอีกคนนี้โอ้โหสว่างไสว แต่ก็ยังย้อนกลับมาว่าแหม ได้คุณแม่ที่เลิศมากนะ ให้รัก ในบุญคุณพ่อแม่ความเสียสละของพ่อแม่และเซียนตันไม่พูดแต่ว่ามันอยู่ข้างในทุกอย่างแหละ คุณเลพูดเลยเข้าใจง่าย
ทำไมคิดนานนะ
เพราะมีเราเข้มงวดกับเขาคนเดียวนะคะ และแต่เขาก็ยอมเขียนหนังสือกับเราครึ่งวันนั่งอยู่ไม่จุกจิกไม่อะไรแต่พออยู่กับอีกับแม่เขาเนี่ยเขียนหนังสือไม่ได้เลย
เห็นไหม ที่มาเรดุหนูเนี่ยที่มาเลจ้ำจี้จ้ำไชหนูเนี่ยเพราะรักหนูมากและอยากให้หนูได้ดีเข้าใจหรือเปล่าลูก อยากให้หนูเก่งในวิชาการอยากให้หนู มีปัญญามากๆเข้าใจไหมลูก มาเลเสียสละมากนะที่พยายามจะสอนหนูมาเลไปนอนสบายกว่าเยอะเลย ทำไมมาเลไม่ยอมไปนอนนะทำไมมาเลคอยอยู่กับหนูดูหนูทุกอย่าง จริงหรือเปล่า ทั้งที่มาเลก็ปวดขาปวดหลัง ใช่เปล่า มาเลปวดขาปวดหลังมาเลก็ไม่สบายแต่มาเลทำไมอดทนที่จะทำเพื่อหนูเพราะมาเลรักหนูมากรู้เรื่องไหมลูก อ้าวดีแล้วเดี๋ยวตั้งใจรับพรแต่ละท่านเดี๋ยวตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุยหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนารโส ยะถามะนิโชติระโส ยะถา
สัพเพติโยวิวัชยันตุ
สัพพโรโควินัสตุ
สัพพ โรโควินัสสตุ
มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลัง
รัตนตยานุภาเวนะ
รัตนตยเตชะสา
ทุกขโรคาพยาเวราโสกาสัตตุจุปัทวา อาเนกานตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชัยยาสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาสาตาวาสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสที ภาวันตุเต
ใครเคยไปวัดญาณสังวรารามบ้าง เคยไปไหมที่ชลบุรี วัดญาณสังวรารามใครเคยไปหรือเคยได้ยินชื่อบ้างไหม เคยได้ยินชื่อวิหารเซียนไหม เนี่ยวันนี้ประธานวิหารเซียนมา <laughs> ประธานอเนกกุศลศาลา เซียนสง่าเนี่ยเป็นคนที่มีคุณธรรมมากแล้วก็เป็นผู้ที่มีวิชา เกี่ยวกับศาสตร์ทางจีนทางฮวงจุ้ยอะไรเก่งกาจมาก ทีนี้ เหมือนตาทิพย์ ทุกอย่างดีงามเนี่ย เซียนสง่าไปสานสัมพันธ์กับจีน เซียนสง่าติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่เมืองจีนหลายอย่างเรื่องอะไรรู้ไหมที่สำคัญ ไปเผยแผ่เรื่องพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัว คือเขาไม่รู้จักพระเจ้าอยู่หัวเขาไม่รู้จักความดีของพระมหากษัตริย์พอเขารู้แล้วว่าโอ้โหอันนี้สุดยอดเลย แล้วก็มาทำวิหารเซียน ทำวิหารเซียนถวายพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยร่วมมือกับรัฐบาลจีน แล้วก็สาเหตุที่ทำได้อย่างยิ่งก็คือว่าเรามีสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเพื่อถวายในหลวง เพื่อถวายในหลวงอันนี้ แล้วพอวันที่เปิดวิหารเซียน ในหลวงร.9เสด็จใช่ไหมจริงๆท่านไปหลายครั้งไปตลอดอยู่แล้ว ท่านเจอเซียนสง่าท่านไปประคองเซียนสง่าเลยเข้าไปประคอง เซียนสง่าแล้วก็ น่ารักทุกอย่างภาพงามมากแล้วท่านพระราชทาน ว่าอเนกกุศลศาลา นี่ลูกชายเซียนสง่าแล้วก็เป็นประธานของมูลนิธิอเนกกุศลศาลาวิหารเซียน แล้วดูแล ทำให้ รุ่งเรืองขึ้นมา ภาคใต้อะไรภาคไหนๆได้ขยายไปไม่ใช่ขยายไปภาคอื่นอย่างเดียว นู่นไปถึงเถงไห้ ประเทศจีน ไปรื้อเลยไปบูรณะสุสานพระเจ้าตากสิน กลายเป็นว่าสุสานพระเจ้าตากสินเนี่ย ล้อมด้วยคอกหมูเล้าไก่เละเทะไปหมดเลย ทางนี้เข้าไปแล้วโอ้โหทำยังไงจะยกย่องเชิดชูบรรพชนบรรพบุรุษพระคุณแผ่นดิน ไปรื้อไปจัดการทำขึ้นมาใหม่โอ้โหใหญ่โตสวยงามคราวนี้สมพระเกียรติเลย คือที่สุสานพระเจ้าตากสินนั้น สมัยพระเจ้าเฉียนหลงท่านพระราชทานชุดฉลองพระองค์จากจีนมาให้พระเจ้าตากสินฉลองพระองค์ แล้วก็เชิญชุดนั้นไปสุสานเพราะว่าถือว่าเป็นการให้เกียรติยกย่องเชิดชูเกียรติความจริงแล้ว เมืองไทยเราหรือพวกเราเองก็ตามมีเชื้อจีนปนกันมาทั้งนั้น จะไปแยกมากมันแยกไม่ถูกอ่ะ พอฟังเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นน่ะเกี่ยวกันมาเกี่ยวกันมาแต่บรรพบุรุษเนี่ย จึงมีความสนิทสนมรักใคร่กันมากทางจีนกับไทย